พระนางสุรสวนีและยังมีเทพอรชุนผู้ที่ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์พระอาทิตย์และพระจันทร์ขออัญเชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวาทั้งหลายขอได้โปรดเสด็จมาในพิธีนี้ด้วยขอให้ทุกทุกพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยอำนวยพระพรชัยในวันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เทพนารีทั้งหลายที่อยู่ในวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าไม่ต้องอธิบายระบุนามข้าพเจ้าเฝ้าเพียรพยายามจะขออัญเชิญทุกๆพระองค์ขอให้จงรีบเสด็จลงมาให้ทั่วหน้ากันเพื่อจะได้เป็นการประทานพระพรชัยในครั้งนี้ลำดับต่อจากนี้ก็ยังมีองค์พระฤาษีชีพรายที่ได้ทรงบำเพ็ญพจน์อยู่ตามถ้ำเทือกเขาไม่กำหนดตั้งแต่